สวัสดีค่ะ วันนี้ หนึ่งจะพามาดูบรรยากาศช่วงฤดูใบไม้ผลิของประเทศฟินแลนด์ ว่าเอ่อเป็นยังไงนี่เลยไม่มีอะไรมากมาย เพราะยังไม่มีใบ อันนี้ก็เริ่มแตกยอดออกมา เล็กๆน้อยๆถ้าเห็นจะออกเขียวๆนั่นนะ เริ่มแตกยอดนะคะอันนี้ปลูกไว้ประดับ ต้นไม้ก็เนี่ยทำนองนี้เลย เป็นไม้ประดับหมดเลย อันเนี้ยเดี๋ยว ออกดอกแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะคือจะบอกว่าสวยมากอันนี้ อันนี้เป็นกุหลาบค่ะ อันนู้นจะเป็นอ่าที่เวลาสาวหน้าแล้วก็ลงมาอ่างอันนี้ เคยมีเคยมีพี่อยู่คนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุเท้าไปโดนเอ่อเหล็กบาด เลือดไหลเลยโอ้ อันนี้นะคะช่วงหลังบ้านเพราะว่า ช่วงนี้เราต้องทำความสะอาดนิดนึงเพราะว่าหน้าร้อนจะเข้ามาแล้ว แล้วจะปลูกผักตรงนี้ เราเริ่มเก็บอันนี้ดอกกุหลาบอันนี้ก็กุหลาบแต่สวยมาก ดอกกุหลาบเยอะที่บ้านเยอะอันนี้ก็เริ่มเคลียร์ของเก็บกวาดให้ ดูเรียบร้อย ส่วนบ้านหลังนี้ก็จะเอาไว้อ่านหนังสือ สวนหย่อมหลังบ้าน กำลังเก็บของเข้าที่ จะปลูกผักอันนี้ก็คือ ต้นไม้พวกต้นกุหลาบที่บ้านนี่ต้นกุหลาบจะเยอะอันนี้ช่วงหลังบ้านนะคะ นี่เป็นบ้านย่าง น้องเป็นบ้านพักนอนเล่นได้หน้าหนาวก็นอนได้อันนี้บ้านย่าง อันนี้จะเป็นเอ่อ เป็นโซนของการ ตรงนี้จะเป็นโซนอ่านหนังสือจะเป็นบ้านกระจกล้อมรอบมีไฟทางใน บ้านทุกหลังมีไฟฟ้า เราใส่ไฟฟ้าทุกหลัง อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำหลังบ้านก็คือลำคลองถ้าเป็นคนบ้านนอกเนาะลำคลอง คลองหลังบ้าน แต่สวย เดินลงไปอันเนี้ย นู้นก็ทานน้ำไหล อันนี้อันนี้บ้านเพื่อนบ้านนะคะลูกพี่ลูกน้องกัน ก็มานี่อันนี้บ้านย่าง อันนี้เป็นบ้านที่เราพักผ่อนได้อันนี้บ้านบ้านหลังนู้นที่อยู่กัน นี่นะคะถ่ายให้ดูว่า ช่วงเนี้ย ยังไม่มีใบไม้ออก บางอย่างออกใบไม้ก็เริ่มเริ่มแตกบางอย่างก็ แตกยอดออกมาเนาะบางอย่างก็เอ่อเพิ่งที่จะ เอ่ เพิ่งที่จะแตกใบแตกยอดของมัน อันนี้เริ่มที่จะมีนะคะ แต่ว่ายังไม่เยอะแต่หน้าร้อนที่นี่สวย สวยมาก สวยตรงที่ว่าเขียวหมดเลยและดอกไม้เยอะเขาเรียกต้นฟันสิงโตก็เยอะ ต้นดอกสีเหลืองๆที่เขาเอามาผัดกันก็มีนะ ของเยอะมาก อืม หลังบ้าน อันนี้ก็ ช่วงหลังบ้านเนาะ ต้องรีบเก็บก่อนที่หน้าร้อนจะ เออจะมา เราจะได้แบบ นั่งดื่มกาแฟชมวิว หน้าร้อนทั้งทีที่นี่ต้องใช้ให้คุ้ม <laughs> นี่ช่วงหลังบ้านนะคะ พาไปดู เอ่อ ต้นที่เขาเอามาทำน้ำผลไม้ ต้นไม้อันนี้ที่กวางมาแอบกินที่ถ่ายวิดีโอตอนหิมะตก ส่วนอันนี้ เป็นน้ำ เป็นต้นที่ทำน้ำผลไม้ดื่มนะคะ อันนี้ลูกสีแดงค่ะ ยังไม่แตกเลย เออ ก็มีนะ เริ่มแตกแล้ว แตกยอดออกมา จะต้องมียอดก่อน แล้วค่อยที่จะมีเกสร เอ่อ มี มีดอก เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ นี่ อันนี้จะแตกเยอะหน่อย อันนี้เป็นลูกสีดำ เขาเอามาทำน้ำผลไม้กัน เนี่ยค่ะ จะมีสองกอ สองต้น ต้นไม้อันนี้นะคะที่ เอ่อ จะเกิดเห็ดซังก้า ที่เขาเอามาต้มดื่มกัน เขาเรียกว่าเห็ดซักก้า ซังก้า อะไรสักอย่างนี่แหละ นี่นะคะ พามาดู อันนี้จะเป็น เอ่อ แม่นตู อันนี้แม่น เอ้ย เอ่อ ต้นสนค่ะ ต้นสน อันนู้นต้นคริสต์มาส อันนี้ต้นสนเนาะ ก็เลยถ่ายมาให้ดูกันเนาะว่า หน้านี้ประเทศฟินแลนด์ก็คือ รอ รอให้คนที่นี่เขาจะรอ รอ รอให้มันร้อนมากๆ เขาจะไปอาบ นอนอาบแดดกัน เพราะว่า อาบแดดที่เนี่ยเดวิตามินเยอะ มอยชูวี Mitä sinä tää? Moi ei! No, mutta hei, sä voi Jussi tekee uud, uusien sinä. เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน สวยนะ คนนี้สวยลูกพี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน Tuleeko kunnossa? <laughs> พี่ว่า ทักกันเพื่อนบ้านเราทักกัน ญาติพี่น้องกัน นี่ช่วงบริเวณหน้าบ้าน ต้นไม้ยังแห้งอยู่เลยบะอันนี้มัน คล้ายๆ ต้นสนนะ แต่ก็เป็นเป็นไม้ประดับเนาะ ยังยังดูแห้งแล้งอยู่เลย เดี๋ยวเราให้เอ่อต้นไม้อ่ะมีใบมีดอกเยอะกว่านี้จะถ่ายให้ดูและจะพา ไปเก็บเห็ดด้วยนะ เดี๋ยวจะลง YouTube ให้ดูเอ่อเก็บเห็ดที่นี่เห็ดเยอะเยอะมาก เห็ดนานาชนิดเลย เยอะมาก ถ่ายให้ดูเนาะเนี่ย นี่ก็เริ่มแตก เดี๋ยวไงจะ ถ่ายมาให้ดูกันเรื่อยๆเนาะ ถ้าใครชอบก็ดูนะจ๊ะ ยุโรปยุโรปอยู่ฟินแลนด์เนาะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ถ้าได้เข้ามาดูมาเยี่ยมมาชม เนาะ คนไทยที่นี่ก็เยอะนะ ถ้าใครเข้ามาดูก็จะได้รู้ว่า ประเทศฟินแลนด์น่ะ เขาเป็นแบบไหนอะไรยังไง ถ้ายังไงก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับ ป่าต้นไม้มาให้ดูมาให้ชมกันเนาะ สวัสดีค่ะ